เรื่องราวของ SUZUKI TL1000R ปี 1998 Supersport V-twin ของญี่ปุ่นที่ไม่ค่อยมีใครรู้จัก ในปี 1998 SUZUKI ได้เปิดตัวรถจักรยานยนต์ที่แหวกแนว อย่าง TL1000R เนื่องจากเป็นเวอร์ชันอัปเกรดของ TL1000S แนวคิดการออกแบบและสมรรถนะจึงดูล้ำสมัยเกินไปในขณะนั้น และไม่ได้รับการยอมรับจากตลาดในทันที แต่เมื่อเวลาผ่านไป มันค่อยๆกลายเป็นซูเปอร์สปอร์ตที่มีคุณสมบัติที่หายาก ในใจแฟนๆ TL1000 รุ่นนี้ ผู้ท้าชิงที่มีกฎเกณฑ์ที่เหนือกว่า สมรรถนะในระดับเดียวกัน ในการแข่งขัน World Superbike Championship ในขณะนั้น ปริมาตรกระบอกสูบของรถ 4 สูบ ถูกจำกัดอยู่ที่ 750 cc แต่สำหรับเครื่องยนต์ 3 สูบ และสูบคู่ กฎจะผ่อนคลายลงที่ 900 cc และ 1,000 cc ตามลำดับ SUZUKI คว้าโอกาสนี้ และเป็นผู้นำในการเปิดตัว TL1000S ในปี 1997 และในปีต่อมาก็ได้เปิดตัว TL1000R ซึ่งได้รับการออกแบบมาเป็นพิเศษสำหรับการแข่งขัน เครื่องยนต์ส่งกำลังของ TL1000R มีพื้นฐานมาจาก TL1000S แต่ได้รับการปรับแต่งอย่างเข้มข้นมากขึ้น เครื่องยนต์ V-twin ขนาด 995 cc นี้มาพร้อมกับระบบหัวฉีดคู่ ลูกสูบ และก้านสูบที่ออกแบบให้มีอัตราการบีบอัดสูง ซึ่งให้ข้อมูลเอาต์พุตที่น่าทึ่ง รุ่นที่ส่งออกมีกำลังสูงสุดถึง 135 แรงม้า หลังจากการทดสอบจริงแล้ว กำลังส่งที่ล้อหลังมีความเสถียรเกิน 125 แรงม้า เหนือกว่าดูคาติ 916 และ Honda VTR 1000F ในช่วงเวลาเดียวกันนั้น สุดยอดวิศวกรรมฐานล้อ น้ำหนักเบา และสั้น สร้างวิธีการปรับแต่งที่ไม่เหมือนใครของ SUZUKI น้ำหนักแห้งของ TL1000R อยู่ที่ 197 กิโลกรัมเท่านั้น แม้ว่าจะหนักกว่า TL1000S เล็กน้อย แต่ก็ยังเป็นผู้นำด้านน้ำหนักในคลาส 1,000 ซีซี เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาเครื่องยนต์ V-twin ที่ยาวเกินไป TL1000R จึงใช้การออกแบบที่เป็นนวัตกรรมหลายอย่าง เช่น เครื่องยนต์ระบบ DOHC ใช้เกียร์เพื่อลดความยาวของฝาสูบ และระบบกันสะเทือนหลัง ใช้ระบบกันสะเทือนแบบหมุนแบบใหม่ แบบหมุนก็คือมันสามารถปรับได้ใช่ไหมครับเพื่อนๆ อธิบายใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้รุ่นนี้อยู่นะครับ เพื่อบีบอัดขนาดตัวถัง เพิ่มเติมให้ระยะฐานล้ออยู่ที่ 1,395 มิลลิเมตรเพียงเท่านั้น การออกแบบเหล่านี้นำความไวในการควบคุมที่สูงมากมาสู่ TL1000R แต่ยังนำไปสู่ความท้าทายด้านความเสถียรของล้อหน้าอีกด้วย โดยทั่วไป เจ้าของรถจะปรับความสูงของโช้คหน้า และ preload ของระบบกันสะเทือนหลัง เพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพบนถนนที่คดเคี้ยว ความพยายามเหล่านี้ทำให้ TL1000R สร้างวัฒนธรรมการปรับแต่งที่เป็นเอกลักษณ์ในแวดวงผู้เล่น ทำให้สามารถแข่งกับคู่แข่งรายอื่นได้ สุดยอดไปเลยครับเพื่อนๆ TL1000R การสืบทอดและความรักความหลงไหลแบบคลาสสิกจากแฟนๆ SUZUKI แม้ว่า TL1000R ได้รับการตอบรับปานกลางในตลาดญี่ปุ่น แต่ก็ได้รับความรักความนิยมจากแฟนตัวยงจำนวนมากในตลาดต่างประเทศอีกด้วย ไม่รู้ว่าในไทยมีความนิยมมากเท่าไหร่กันครับเพื่อนๆ สามารถมาโชว์รถคู่ใจ TL1000R กันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ SV1000S และ SV1000 รุ่นต่อมาที่ SUZUKI เปิดตัว ยังคงรักษา DNA ที่ยอดเยี่ยมของกระบอกสูบ V-twin 90 องศานี้ และขยายอิทธิพลของ SUZUKI ในด้านรถจักรยานยนต์สปอร์ตให้ดียิ่งขึ้น ปัจจุบันโมเดลเหล่านี้ยังคงเป็นประเด็นเฉพาะ และได้รับความนิยมในหมู่นักสะสม และผู้เล่นเฉพาะกลุ่มเท่านั้น เรื่องราวของ TL1000R บอกเราว่า นวัตกรรมที่แท้จริงมักจะใช้เวลาในการทำความเข้าใจ และยอมรับมันเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของความท้าทายของ SUZUKI ต่อกฎเกณฑ์แบบดั้งเดิม และยังเป็นสัญลักษณ์ ความคลาสสิกที่อยู่ในใจของแฟนๆ SUZUKI ที่ชื่นชอบรถสองสูบขนาดใหญ่ หากคุณมีโอกาสขี่ TL1000R คุณอาจจะได้สัมผัสถึงพลัง และจิตวิญญาณของมันเช่นกัน มันเป็นบทกวีกลไกแห่งยุคสมัย สุดยอดจริงๆครับเพื่อนๆ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ ประวัติตำนานของ SUZUKI TL1000R ถ้าเพื่อนๆท่านไหนเคยใช้รถรุ่นนี้ ก็สามารถมาแลกเปลี่ยนกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และถ้าเพื่อนๆท่านไหนชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมพัฒนาช่องต่อไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ